บ เลย โอ้แหม เริ่มเหนียวเริ่มเหนียว เริ่มเหนียว สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม Pablo Spin อีกแล้วนะครับวันนี้พามาลุยมาจอเวทูนะเกมรักเกมโปรดเกมสุดตึงของผมเองนะครับชอบมากนะครับไปลุยกัน เกมนี้บอกเลยว่าไม่ต้องใช้ทุนเยอะ ทุนไม่ต้องเยอะแต่กดให้เป็นแค่นั้นพอ นี่ไง บอกแล้วทุนไม่ต้องเยอะแต่กดให้มันเป็นเกมเนี้ย นี่ไงมาจอมาแล้ว นี่ไงทุนไม่ต้องเยอะแต่กดให้มันเป็นเพื่อนๆเกมเนี้ยจริงๆรันเวอร์บอกเลยไปต่อ ตามเทคนิคนะครับดูตามเทคนิค ดูตามเทคนิคกดแบบนี้นะเพื่อนๆที่มีงบน้อยไม่ต้องกดขนาดนี้ก็ได้แต่ว่าเบิ้ลตามที่ผมบอกนี่ไง free spin เข้าแล้ว สวยงาม ไหลไปครับไหลไปครับฟรีเข้าแล้วสวยงามสวยงาม มาดิ สวยต่อ ต้องมาแล้วล่ะปาโบ มาจอเวทูลูกพ่อต้องมาแล้วแหละจริง ต้องมาแล้วสวยมากต้องอย่างนั้น อย่าทำให้ผิดหวัง ต้องอย่างนั้นอย่าทำให้ผิดหวังลูก ไปต่อ คูณ10คูณ10อย่าหยุด คูณ10อย่าหยุด ไหล ไหล นั่นแหละ อุ้ยเกือบ ไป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  ขอดอกเดียวตึงๆอยู่เลยทีเดียว เฉียดไปก็เฉียดมา สวยมากอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ โอ้โหเฉียดไปก็เฉียดมาจริงว่ะ ขอบคุณ10ทิ้ง อุ้ยมานะมานะมานะ โอ้ยฟรีในฟรีเปล่า ฟรีในฟรีเปล่าฟรีในฟรีเปล่าฟรีฟรีไม่ฟรี จบ มาไม่หน่อย จะแตกแล้วจุดนี้แตกแล้วเราต้องไปแล้ว เชื่อว่ามันจะต้องแตกอีกอุ้ยมาอุ้ยมา2ทีติด นี่นะเพื่อนๆอันนี้เขาเรียกว่าเกมที่ผมชอบมากที่สุดผมจะรู้ว่ามันจะต้องยังไงถึงจะออกมาเป็นเกมฟรี นะครับ มันแตกบ่อยเห็นไหม ต้องแบบว่าแตกแล้วต้องขยับเบ็ดเลยอ่ะมันถึงจะออกไม่งั้นมันไม่ออก สวยต่อไปนั่นแหละต่อไปต่อไปต่อไป อุ้ย ต่อไปต่อไปอย่าให้เสีย ต่อไปอย่าให้เสีย ต่อไปอย่าให้เสีย อุ้ย ฟรีไม่มาเลยอะฟรีอะ ฟรีมาหน่อย ฟรีมาหน่อยฟรีมาหน่อย ไหลดีๆหน่อยตึงๆหน่อย ไหลไม่ตึงเลย คูณ10หน่อยคูณ10โชว์เขาหน่อยดิสวยมาก สวยคูณ10โชว์เขาไปทิ้ง เกือบละ มาคูณ10ขอคูณ10ปุ๊บมาไหลต่อโอ้โหจบเลย โอ้โห นี่อะ เทคนิคนี้ใช้ได้ ต้องขยับหนีทุกครั้งมันจะเริ่มใหม่ AI มันจะนับว่าเราเริ่มใหม่ไง แต่เนี้ยฟุก ครั้งนี้ฟุกโอ้โห ฟรีรัวจัด โคตรโชคดีอะฟรีเข้าขนาดนี้จริง โอ้โห แต่ไม่ให้เลยครับฟรี สุดยอด ให้มาแต่ฟรีจริงๆ แต่ไม่ให้อะไรเราเลยแม้แต่นิดเดียว จะหลุด สวยมากต่อไป นั่นแหละขอแค่นี้แหละพอสวยนั่นแหละ ขอช็อตอย่างเงี้ยพอแล้วไม่ขออะไรมากมาจอ สวยเลย ขอช็อตแบบนี้แหละ5แถว พอเลยช็อตอย่างนี้ที่เดียวจบ ขอช็อตอย่างนี้ที่เดียวจบมาจอไม่มีอะไรมากเอาไหลไป ต่อไปยาวๆ ต่อไปยาวๆไป โอ้โหหมดมูดเลยอ่ะคูณหมด แหม เริ่มเหนียวเริ่มเหนียว เริ่มเหนียว โอเคเพื่อนๆก็ไม่ยื้อกันแล้วนะยื้อประมาณนี้ก็ถือว่าสุดแล้วนะครับ มาจอเวทูนะเพื่อนๆก็เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมแต่ดีๆอย่างนี้ ฝากเร็วถอนไว ไม่มีปัญหา ต้องที่ลิงก์ปักหมุดด้านล่างเลยปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับมาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บ